กับเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ ผมสมคิด เชื้อคงพรรคเพื่อไทย อุบลราชธานีในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมได้ขอสงวนความเห็นใน มาตราที่ 16 แก้ไข เพิ่มเติมมาตรา 99 เมื่อสักครู่ท่านกรรมาธิการท่าน สุขุมพงษ์ ง่วนคำขอไปที่เอ่ยนาม ท่านได้พูดในแง่ของกฎหมาย ในแง่ของความรับผิดชอบในแง่ของการลงโทษ และในเรื่องของ การที่จะต้องแก้ไขอย่างไร ผมอยากจะกล่าวว่าเรื่องนี้ที่เราสงวนความเห็น และเราก็ได้บอกเรื่องนี้ไว้ในมาตรานี้เนี่ยผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า เรื่องที่ บัตรเลือกตั้ง ที่ไม่ให้นำบัตรเลือกตั้งออกมาหรือไม่ให้แสดงต่อผู้อื่น เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เพราะหลายครั้งที่มีการเลือกตั้งเนี่ย ท่านประธานนะ ถ้าใครไปเลือกตั้ง ถ้ามันมีระบบที่เป็นการจัดการอย่างมีระบบซื้อเสียงไม่ซื่อสัตย์เนี่ย การที่จะเอาบัตรมาโชว์ต่างๆเนี่ยทำได้ครับ เพราะอะไรครับ เพราะส่วนหนึ่งกรรมการรู้เห็นเป็นใจ อีกส่วนหนึ่งกลุ่มที่เขาทำการเมืองเนี่ยรู้เห็นเป็นใจด้วย มันเกิดขึ้นเยอะแยะในประเทศนี้เวลามีการเลือกตั้ง กรณีแม้กระทั่งมี ท่านประธานเคยไปดูเรื่องเวียนเทียนบัตรเลือกตั้งไหมฮะ มีการฟ้องศาลหลายแห่งเกิดขึ้น แล้วก็ศาลนับใหม่นับบัตรใหม่ปรากฏว่าในหีบเลือกตั้งนะในหีบเลือกตั้งนั้นน่ะมีบัตรปลอมแค่หนึ่งใบ แต่เรื่องจริงมันก็คือว่าปลอมเกือบทั้งหมดนั่นแหละ อันนี้เขาเรียกเวียนเทียนเอาบัตรปลอมเข้ามาหนึ่งใบแล้วเอาบัตรจริงออกไป นี่แหละเขาถึงห้ามนำทุกอย่างออกไป ไม่ว่าจะเป็นบัตรเลือกตั้งไม่จะเป็นถ่ายรูป แล้วก็ทำยังไงรู้ไหมครับก็ทำอยู่ใกล้ๆหน่วยเลือกตั้งนั่นแหละ ใครจะมาลงคะแนนก็เรียกกันเข้าไป เรียกเข้าไปเสร็จก็ไปรับบัตรจริงที่เอาออกมาใบแรกนั่นน่ะเอากลับไปใหม่วนไปอยู่อย่างนี้สัก100 คน สมมติว่ามีสัก100 200ทำหมดเลยแต่เวลาฟ้องศาลมาบอกทั้งหมดนี่ถูกต้อง มีบัตรปลอมแค่หนึ่งใบไม่มีผลต่อคะแนนของผู้เลือกตั้ง แต่เรื่องจริงก็คือปลอมทั้งหมด โดยเอาบัตรเข้ามาเวียนเทียนนี่เขาเรียกระบบเวียนเทียน หนักกว่านั้นนะครับท่านประธานนะผมเรียนกกต.อย่างเงี้ย หนักกว่านั้นก็คือกามันดื้อๆนี่แหละ กายังไงครับช่วงบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยบางแห่ง เอากรรมการทั้งหมดเนี่ยสมมุติกรรมการมี7คน ไอ้คนที่ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในหน่วยนี้มี200ไป100เหลืออีก100ก็ทำเป็นว่าการเลือกตั้งที่คนไปเยอะ ก็กรรมการทั้ง7เราช่วยกันกาครับมันทำความผิดร่วมกัน เรื่องนี้กกต.ต้องระมัดระวังที่จะตั้งกรรมการที่จะเข้าไปดู กฎหมายฉบับนี้ก็เพิ่มกรรมการไปอีก2ท่านจาก7เป็น9เพราะนั้นในที่เราสงวนความเห็นไว้เนี่ยก็เพื่อที่จะปกป้องเรื่องการใช้สิทธิ์เลือกตั้งปกป้องผู้ไปใช้สิทธิ์ด้วยปกป้องกรรมการด้วย กรรมการซีกของเสียงข้างน้อยอย่างทางพรรคเพื่อไทยก็เลยขอแก้ไขเป็น มาตรา16แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา99ดังที่ท่านสุขุมพงษ์ได้อธิบายก็เรียนว่าทางกกต.มีส่วนอย่างยิ่งในการที่จะไปดูแลเรื่องนี้ให้ละเอียดรอบคอบ ว่าเราจะทำอย่างไรในการเลือกตั้งให้มันบริสุทธิ์ยุติธรรม ผมเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกทั้งหลายก็อยากได้รับความบริสุทธิ์ยุติธรรมเพราะฉะนั้นการแก้กฎหมาย การแก้มาตรานี้ของกรรมาธิการเสียงข้างน้อยนั้นเราก็ขอความสนับสนุนจากเพื่อนสมาชิกในรัฐสภาแห่งนี้ขอบพระคุณครับ
ครับต่อไป